สวัสดีครับ วันนี้เกษตรคิมหันจะพามาฟักไข่ในกระดาษนะครับ เป็นการอบไข่นะครับ หรือฟักไข่นั่นเองนะครับ ซึ่งใช้ในกระดาษ จะทำให้ตัวไข่นะครับ ไข่ของหอยนะครับ ออกลูกได้เร็วแล้วก็แข็งแรงนะครับโดยการที่ทำก็มีกระดาษมาเรียงนะครับ เอากระดาษมาเรียงเสร็จปุ๊บก็เอาไข่หอยลงตามลำดับนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกสรรปันส่วนลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีให้ดูนะครับ ก็เลือกหอยนะครับ เลือกหอยที่ เรานำมาครับ เตรียมวางลงนะครับ ลงไปทีละชิ้นนะครับ สองชิ้นแล้วแต่ความเหมาะสมของเรานะครับว่า เขาจะ สามารถฟักได้ มากหรือน้อยนะครับค่อยๆเรียงลงนะครับ มันมีหลายวิธีในการทำหอยนะครับ ซึ่งให้หอย ออกนะครับ ก็จะมีการแช่น้ำนะครับ เอาลงน้ำมัดขวดใส่ตะกร้าแล้วลงน้ำหรือว่าตะกร้า พาดกับบ่อ ก็ได้นะครับ แต่ ที่ผมเคยทำมาแล้ว2วิธีนั้นครับหอยเปอร์เซ็นต์ที่รอดนะครับ น้อยมากนะครับไม่ถึง 50% ครับที่รอด แต่นะครับวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ผมยังไม่เคยทำนะครับ เป็นการใส่กระดาษนะครับ แล้วก็ ฟักหอยในกระดาษ เดี๋ยววิธีนี้ผมก็จะลองทำดูนะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กลุ่มสมาชิกนะครับ เขาทำกันนะครับ แล้วก็หอยรอด 90% ครับ ซึ่งของผมนะครับทำไปแล้ว2บ่อครับ บ่อแรกนะครับ ตายประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก100ตัวสมมุตินะครับ100ตัว ก็จะตายประมาณ 50% ซึ่ง แตกต่างวิธีการทำกับ เพื่อนๆที่ อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็เลยลองศึกษาวิธีนี้ดูครับ ก็อาจจะ ผิดพลาดประการใดก็ขอเพื่อนๆด้วย ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมก็จะลองทำดูนะครับว่า นำไข่นะครับมาวางลงในกระดาษ ซึ่งเป็นกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ดูสังเกตดูครับว่า ไข่จะมีความแข็งแรง กว่าที่เราทำลงไปในน้ำหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่ผมฟักลงไปในน้ำปุ๊บ ลูกหอยนะครับ ลูกหอยก็ จะ หล่นลงไปในน้ำพอหล่นลงไปในน้ำเสร็จปุ๊บ ลูกหอยจะมีอาการ คล้ายๆน็อกน้ำนะครับ แล้วก็ตายเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งทำให้วิธีแรกที่ผมทำ ถือว่าได้หอยน้อยมาก แต่วิธีนี้ครับพี่ผมยังไม่ได้ทำ ผมก็จะมาลองทำดูครับว่าผมจะ ทำได้ ลูกหอยมากหรือน้อยนะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าหอยนอกน้ำนี่เสียดายครับ ก็เราจะใช้เวลาฟักได้นะครับเสียดายมาก แต่ลองทำวิธีนี้ดูครับว่าเพื่อ จะเป็นความรู้กับพี่ๆนะครับว่า เราสามารถเลือกได้กี่วิธีนะครับในการทำ ฟักไข่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็คล้ายๆการอบไปก่อนนะครับ อบไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะให้ลูก หอยของเขานะครับฟักมา ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ นี่ครับก็หยิบใส่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จะเอาใส่ให้เต็มกระดาษไปเลยนะครับพอเสร็จปุ๊บ ตัวที่ฟักแล้วผมก็จะแยกออกมา สังเกตดูครับ มันก็จะเป็น ประมาณแบบว่า ถ้าเราฟักในกระดาษเปอร์เซ็นต์ที่รอด จะประมาณ 90% ถึง 100% แต่ถ้าเกิดเรา ฟักใน บ่อ ซึ่งเมื่อไข่ฟักไปปุ๊บ แล้วเขาจะลงไปในน้ำ อัตราการรอดจะน้อยมากนะครับ วิธีนี้ผมก็จะเป็น วิธีที่ ทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากัน นะครับผมก็จะค่อยๆทยอยเอาหอยลงนะครับเพื่อให้เต็ม พอเต็มเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมาดูกันวันต่อวันนะครับว่า หอยของเราจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับก็ค่อยเรียงลงนะครับ เรียงไปแล้วเรียงไปเลยครับ เรียงลงนะครับ นี่ครับ อันนี้หอยเชอรี่ได้ประมาณ3วันนะครับ ซึ่งผมก็สั่งจองกับเพื่อนพี่ๆในกลุ่มนะครับ มานะครับ พี่แกก็ส่งมาให้นะครับเมื่อวานนะครับ วันนี้ผมก็เลยลองดูครับว่าจะทำวิธีนี้ จะได้ผลกว่าเดิมไหมเพราะว่า วิธีแรกนั้น ถามว่าง่ายนะครับวิธีนั้นง่ายแต่ว่าการดูแลนะครับ ของหอยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ค่อยเรียงไปนะครับ แต่ละไซส์นะครับเรียงไป นี่ครับ ครับ เรียงไปให้สุดเลยนะครับ ผมจะใช้กระดาษ A4 ลองดูนะครับ เห็นของ พี่ๆเขาใช้กระดาษฟางนะครับแต่ผมไม่มีกระดาษฟางผมก็ลองใช้สิ่งที่ผมมีครับใกล้ตัวดูก่อนครับว่า มันจะได้ผลไหมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปนะครับที่อยากทำตามก็สามารถทำตามได้เลยนะครับแต่ผมจะแจ้งอีกทีนึงครับว่าได้ผลหรือไม่นะครับ ครับผม เป็นอีกแป๊บนึงนะครับ ก็จะเต็มแล้วนะครับ นี่ครับ วางนะครับ วางครับสำหรับ นี่นะครับก็เต็มไปแล้วครับเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหอยนะครับไข่หอยนะครับ ที่เราเอามา อบไว้นะครับแล้วก็เพื่อให้เขา แตกตัวออกมาเป็นไข่ตัวเล็กนะครับเป็นตัวเล็ก จะสังเกตให้ดูว่ามันจะแตกต่างกับวิธีแรกที่ผมทำนะครับ กับวิธีนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเกษตร คิมหันก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ